สวัสดีค่ะ สวัสดีธนพัฒน์กับสโรนะคะค่ะคุณอาค่ะครูเช็คชื่อคนที่อยู่ก่อนนะคะ
อ้าว
Afternoon คนที่เพิ่งเข้ามานะคะอ่ะเรียกชื่อก่อนละกันเนาะ เอกบวรมายัง
มาแล้วครับ
อ่า present แอร์มาไหมแอร์ไม่มาอัครนาถไม่มา อนุรักษ์ ไม่มา องไทย ไม่มา บรรณรัตน์มาไหมคะบรรณรัตน์ไม่มาชนิตา
Present.
โชคชัย โชคชัยไม่มานะคะ จันทการ ไม่มา จารุภา ไม่มากมลวันกมลวันมาไหมคะ ไม่มา คณิต คณิตก็ไม่มา เขมานิตไม่มาขวัญฤดี นารีรัตน์ นารีรัตน์อยู่ไหมนารีรัตน์อยู่ไหมคะ ไปไหนแล้วอ่ะ ไปตามเพื่อนแน่เลยนัชชา
เอ้ยอยู่ค่ะแต่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
present present นะคะครูครับวันนี้ไม่สะดวกต้องมาอยู่โรงพยาบาลครับ อ๋อโอเคนัชชานะคะนัทพรนัทพรไม่อยู่นะคะ อ่าชื่ออะไรนะพัฒนารีไม่อยู่ภูรินัทไม่อยู่ประภากร ไม่อยู่ประภาวดี ไม่อยู่แสงดาวสารันสโรชา
Present.
very good สิริพัฒน์ absent โสพิตา absent สรวิทย์
Present.
very good สุนิสา absent สุนิสานะคะ สุรยุทธ์ สุรยุทธ์อยู่ไหมคะ สุรยุทธ์อ่าไม่อยู่นะคะ สุรยุทธ์ไม่อยู่ทัศนัย
Present.
โอเค เตชินปรีชา อยู่โรงพยาบาลเตชินอยู่นะ เตชินทรัพย์
Present.
ธนพล
นะครับเอ้ย
present yes โอเคทะอะไรนะธนัชชาเหรอธนัชชา ที่คำพร absent อะไรนะลูก วงศกร absent นะคะ มน M O N มนคือใครเพิ่งเข้ามา เมื่อกี้ครูเช็คชื่อไปแล้ว มนคือใครลูก
จันทการค่ะ
จันทการนะคะณัฐพรณัฐพรณัฐพร โอเคณัฐพรมานะคะ อ่ะ พร้อมเรียนไหมคะสิบคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมไหมลูก Are you ready
พร้อมครับ
โอเค พร้อมนะคะ อ่ะ today I want you to play a game. I want you to play a game first. เดี๋ยวให้เล่นเกมก่อนเข้าสร้างความกระตือรือร้นนะคะใครหาสิ่งของที่ครูฝนบอกได้นะคะ จะไม่ต้องตอบคำถามโชว์ให้เห็น แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครไม่โชว์สิ่งที่ครูฝนบอกคนนั้นต้องโดนตอบคำถามอ่า I want you to turn on your camera first. ลองเปิดกล้องหน่อยไม่ต้องอายนะคะ หล่อสวยทุกคนนะอ่ะสิ่งแรกลองดูอ่ะทุกคนเปิดกล้องแล้วใช่ไหมตอนนี้อ่ะ
ยัง
สิ่งแรกที่ครูฝนให้หา Can you find something ก็คือบางสิ่งที่ something is Green, something is green. หาอะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียว ให้ครูฝนเห็น something is green อ่าธนพัฒน์เจอสีเขียวประภาวดีใช่แล้ว โอเค สีเขียวค่ะ เตชิน โอเค สีเขียวแล้วนะคะ เตชินปรีชา พัดลมสีเขียวนะคะสรวิทย์ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน เดี๋ยวคนที่ไม่เปิดกล้องอาจจะต้องโดนตอบคำถามอ่า โอเค ค้างไว้ก่อน เปิดกล้อง อ่า สีเขียว โอเค สีเขียวฝาขวดน้ำสีเขียว ไฟฉายสีเขียวนะคะ ตอนนี้ อ่ะ เลสีเขียวด้วย เตชิน อ่ะ นารีรัตน์ไม่เปิดกล้องนะคะประภาวดีไม่เปิดกล้องนะ ทุกคนมีหมดเลยครูอิ๋วครูไปแล้วนะ
เอาเปิดแล้วค่ะ
เอกวรเปิดกล้องค้างไว้ก่อนทุกคนจะได้รู้ว่าเราหาเจอแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งปิด โชว์แค่สิ่งของก็พอไม่ถ้าไม่ไม่กล้าโชว์หน้าโชว์สิ่งของก็พอ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชนิตาไม่เปิดนะคะชนิตาไม่เปิดนะ โอเคเป็นยี่สิบด้วยนะคะ เฮ้ยเหมือนรอบนี้ทุกคนมีอ่ะ
นี่ค่ะเปิดค้างไว้ดูจะต้องเอายืนตรงนี้ค่ะ
กระติกน้ำอ่ะโอเค ทุกคนมีอ่ะ ทุกคนมีขอฤดีมีไหมโอเค อ่ะทุกคนมี ไม่เป็นไรข้อนี้ไม่มีใครโดนตอบข้อข้อต่อไป Can you find some, something is yellow
สีเหลือง
yellow yellow
ยี่ลูยี่ลู
yellow โอเค very good ชนิตานะคะ ได้มาแล้ว โอเคสรวิทย์ไม่มีไม่เปิดกล้องนะคะ ถ้าเป็นอะไรไม่เปิดกล้องแสดงว่าไม่มีนะคะ โอเค อ่า ทุกคนมีนะคะ
สีเหลืองมันน้อง
color yellow color สรวิทย์คงคิดถึงโรงเรียนนะคะ
ไม่มี
เสื้อพละสีเหลืองมาเลยนะคะอ่า
ไม่มีเลย
โอเคเบชิน please turn on your microphone please and answer me คาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปคาบที่แล้วเหมือนผมจะไม่ได้เข้า ใครช่วยเตชินได้บ้าง ใครช่วยเตชินได้บ้างคาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปกับทุกคน
เอ่อเรียนเรื่องอ่า
การแต่งประโยคบอกเราปะคะ
อ่าการแต่งประโยคแล้วมาแต่งประโยคโดยใช้อะไร ใช้คำว่าอะไรบ้าง
Have has
อ่า
have has
have got กับ has got ถูกไหมคะ ใช้ have got has got จำได้ไหม
จำได้ครับ
ทบทวนเรามาทวนซิโครงสร้างของประโยค have got has got จำได้ใช่ไหมเอ่ย ประโยคบอกเล่ามันจะประกอบไปด้วยอะไรแล้วบ้าง
ประธาน
อ่า คนแรกคือประธานบวกด้วยคำว่า have หรือคำว่า has
Have has
และมีคำว่า got
got
และตามด้วยส่วนขยาย ส่วนขยายเป็นอะไรก็ได้ที่เขามีใช่ไหมคะ
ครับ
แต่งประโยคหน่อยครูให้ประธานว่า I ให้ I มา ถ้า I เราจะใช้ have got หรือ has got
Has got.
ใช้อะไรลูก
Have got ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้น I have got อ่า ลองบอกซิว่าฉันมีตาสีดำ เราจะพูดยังไง มีตาสีดำ ฉันมี มาแล้ว ฉัน มี
I have got black eye.
อ่า black eye ส
Have got eye
รวิทย์มีตา มีตากี่ดวง มีตากี่ดวง มีตากี่ดวง
สองครับ
เราก็ต้องใส่ two
เอ two
two อะไร
two black eye.
โอเค eyes มีสองดวงต้องเติมอะไรด้วย
S.
S โอเค คราวนี้ถ้าเราถ้าครูฝนเปลี่ยนจาก I เป็น she บ้างว่าหล่อนมี เพราะฉะนั้น she ใช้อะไร have หรือ has
Have ค่ะ
She has got.
อ่า has got has got สองดวง two
Two
black
black eye.
eyes ประโยคนี้ต่างกันตรงส่วนไหนคะหนึ่งตรงประธานใช่ไหมคะ
อาน
ส่วนที่สองต่างกันตรงคำว่า have กับ has
Has
ขึ้นอยู่กับประธานนะคะ โอเคไหม ถ้า have ใช้กับประธานที่เป็นหลาย ๆ คน ถ้า has ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์คนเดียว โอเคเนาะ
ครับ
พอเป็นประโยคปฏิเสธทำอย่างไรแล้วนะ มีอะไรมาแทรกกลางระหว่างรักของเรา
Not.
อ่า
Not.
มี not มาแทรกกลางระหว่างรักของเรา ระหว่าง have กับ got ระหว่าง has กับ got ถูกไหมอ่ะ คราวนี้ช่วยครูฝนเปลี่ยนประโยคแรก I have got two black eyes ให้เขียนว่าฉันไม่ได้มีตาสีดำสองดวง เราจะพูดยังไง
อ่า
ประธาน ประธานคือ
I.
I have I have
I
I.
I
มี have ถูกไหมแทรกกลางด้วยคำว่า
Not ครับ
แทรกกลางด้วยคำว่า not อ่ะต่อไปค่ะ
Got.
got
got
two
Two
black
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 ear.
อ่าเออ
eye.
โอเค ต่อไปถ้าประธานเป็น she ทำยังไงต่อ
She has not got
Not got.
two black eye.
Very good เก่งมาก Two black eye นะคะ อันนี้คือประโยคปฏิเสธ มีมือที่สามมาแทรกกลางระหว่างเราคือคำว่า not โอเคนะ ต่อไปพอเป็นประโยคคำถาม มีคนนึงต้องเดินจากไปข้างหน้า คือใคร คนนึงต้องเดินจาก
Have หรือ have
อยู่ข้างหน้า
have หรือ had.
อ่า เพราะฉะนั้นประโยคแรกจาก I have ต้องเอา have มาไว้หน้าถูกไหม ประธานคือ I ทีนี้นักเรียนถามหน่อย เราจะถามตัวเองไหม เราจะถามตัวเองไหม
ไม่
ไม่ เราต้องเปลี่ยน I เป็นใคร
ไม่ไม่
เราต้องเปลี่ยน I เป็นใคร
You.
เอ่อ
You ใช่แล้ว
You.
Have you ต่อไปคำว่า got ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ
ครับ
ไว้เหมือนเดิมก็เป็น have you
อ๋อ
got แล้วก็เหมือนเดิมเลย two black
Two black
eye
eye.
โอเค แล้วใส่เครื่องหมายอะไรประโยคคำถาม
Question mark ครับ
Very good เก่งมาก
Question mark ครับ
question mark คราวนี้ช่วยครูฝนหน่อยค่ะ อ่า What picture?
ว้าว
What is it? What is it? มันคืออะไร ตัวนี้มันคืออะไร
ค่ะ
Cat.
Cat โอเค
Cat.
แมวถูกไหม แมว เออ cat ช่วยบอกว่าแมวตัวนี้มีอวัยวะอะไรบ้าง ส่วนนี้คืออะไร ส่วนนี้คืออะไร ส่วนนี้คืออะไรที่ลูกศรชี้ไปเนี่ย
โอ้
Ear.
เอา ear ถูกต้อง
Yeah.
ear e a r ถ้า ear มีหลาย ear เติมอะไรคะ
S.
S อ่ะส่วนต่อไป ตรงนี้ค่ะ ส่วนอะไรของเขา
Nose.
Not.
อ่ะ can you spell nose? ลองสะกด nose ให้ครูฝนฟังดิ nose N
จมูก O
O S
S E.
S.
E มีใครมี nose มากกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันบ้าง มีใครมี nose มากกว่าหนึ่งอันบ้างมีไหมคะ
สัตว์ประสัตว์ประหลาด
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ โอเค อ่ะ ต่อไป ตอนนี้หนูเห็นหน้าจอเป็นรูปแมวใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ มีหู มี nose ส่วนนี้ค่ะคืออะไรลูก
I.
Eyes. Can you spell eye?
I
Can you spell eyes?
E Y
E Y E.
E Y E
Y S.
S.
ถ้าหลายดวงก็เติม S เข้าไป โอเคนะคะ ต่อไป ส่วนนี้คือส่วนไหน
เท้า
แฮทแฮท
Hand.
ขาแมว
อ่ะเอามีมี hand ด้วยแมวมีมือ
ขาแมว
อ่ะ
เหรอ
มันคือส่วนไหน
Leg.
Red.
A leg โอเค a leg ก็ได้ a leg leg ถ้า leg มีหลายข้างก็เติม s ถูกไหมคะ
S.
อ่านี่ก็ leg ถูกไหมอ่า
ครับ
อันนี้คืออะไร What is it?
หาง
หาง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรแล้วอะไรนะเมื่อกี้มีคนตอบ
Tail ครับ
Very good ใครตอบใครตอบ
เที่ยวเที่ยว
ใครตอบ tail
เสียงผู้ชายด้วย
อ่า T I L นะคะ tail tail แปลว่า หาง โอเค ทีนี้แมวมีขนเห็นไหมฟูฟูเนี่ยฟูฟูเนี่ยขนของแมวเราเรียกว่า
เอ่อ
fur นะคะ fur แปลว่าขน ขนแมวขนสัตว์ที่มันเป็นเส้นๆ โอเคไหมคะ ออกเสียงว่า fur นะทำไมครูฝนสอนเรื่องนี้ เดี๋ยวจะเข้าสู่เรื่องที่เราจะต้องเรียนในวันนี้นั่นเอง นี่ทบทวนอวัยวะนะคะ ทบทวนอวัยวะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งเรามาช่วยดูเขาหน่อยสิ คนนี้ลูก อ่า What is it? What is it?
Red.
สิ่งของ
Bird เอาไม่ใช่ทหารเหรอคะอ๋อคือปืนอ่ะ bird นะคะ ตัวนี้คือนก อ่ะ ทีนี้เรารู้จักอวัยวะของนกบ้างไหมสัตว์เนี่ยเราเคยเรียนเรื่องอวัยวะของสัตว์มาบ้างเปล่าลูกอันดับแรกเลย อันนี้ลูกที่สีเหลืองๆเนี่ยเราเรียกว่าอะไรจะไฟปากถูกไหมไม่ได้ไม่เป็นไรคำนี้คือ
No.
beak ออกเสียงนะลูก beak beak
อีก
อ่า beak คือจะงอยนะคะเขาเรียกว่าอะไรจะงอยปากแหลมๆจะงอยปากคือ beak ต่อไป ตรงนี้ทั้งหมดเลย ส่วนนี้ทั้งหมดเลย
Big.
ปีกใช่ใช่ว่าปีกอ่าถูกต้อง
ปีกวิ่ง
wing W I N G wing มีสองข้าง wing มีสองข้าง เติมอะไรเติม
S.
S นะคะ เติม S โอเค คือปีก อันนี้คือส่วนส่วนนี้ค่ะ อันนี้คืออะไร
เล็ก
Red.
Leg โอเค leg ทีนี้ใครรู้จัก
ครูครับปีกนกมีนิ้วด้วยนะครับ
อะไรนะ
ศาสตร์
ปีกนกมีนิ้วด้วยนะครับ
อันนี้อันนี้เอามาแบบฮาๆเฉยๆนะคะ จริงๆไม่มีนะคะอ่าทีนี้อันนี้คืออะไรลูกที่มันเป็นด้านๆออกมาขนนะคะขนเรียกว่าอะไรขนนกไม่ใช่ขนที่เป็นเส้นๆขนนกเราจะเรียกว่า feather feather แปลว่าขนนกนะคะ feather แปลว่าขนนก What is it? ตัวนี้คือตัวอะไร What is it?
หนอน
Monster.
Monster อ่า monster แปลว่าอะไร monster เนี่ย
ประหลาด
อ่า
ครับ
สัตว์ประหลาดนะคะสัตว์นั่นเองอ่า monster ดูซิตัวนี้ส่วนกลมๆเนี่ยมันคืออะไร ส่วนเนี้ยคืออะไร
ไอ
อ่ะ
ส่วนนี้คืออะไร
I.
ไอ
ไอ
I.
โอเค eyes โอเค
I.
มีหลายตาเติม s ไปเลย ส่วนนี้คืออะไร
No.
Nose โอเค nose ส่วนนี้คืออะไร
เมาส์
โอเค mouth M O U T H ส่วนที่แหลมๆเหลืองๆเนี่ยคืออะไรลูก
ชีส
Teeth โอเค teeth เพราะมีหลายซี่ใช่ไหมเลยใช้คำว่า teeth ส่วนนี้ค่ะ ส่วนนี้ค่ะ
Red.
Leg แล้วส่วนนี้ลูกส่วนนี้ส่วนนี้ ส่วนนี้เรียกว่าอะไร Feet
Green.
โอเคนะคะ อ่ะ คราวนี้ครูฝนจะให้ใช้โครงสร้าง have got has got ในการบรรยายสัตว์ประหลาดตัวนี้แหละ
My monster has got one very
monster ตัว นี้ big one very big อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันใหญ่ มีหนึ่งอันด้วยสัตว์ประหลาดตัวนี้มีอะไรมากหนึ่งชิ้นที่ใหญ่มาก จะเติมอะไรลงไปตรงนี้
ของ
ทั้งตัว
Body.
อะไรที่มีหนึ่งชิ้นบ้างในสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย
Body.
ทั้งตัว
ทั้งตัว อันดับแรกที่มีหนึ่งก็คือมีจมูกใช่ไหมคะ จมูกมีหนึ่งชิ้นใช่ไหมแล้วก็ปากมีหนึ่งปากขนาดใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีแค่หนึ่งแล้วก็ใหญ่มาก
นะครับ
ตรงนี้น่าจะเติมอะไรนะคะ
Mouth.
อ่า mouth โอเค mouth โอเค My monster has got one very big mouth อ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ของฉันตัวเนี้ยมีปากที่ใหญ่มาก
Very.
ต่อไปประโยคที่สองจะเติมอะไรดี it เราใช้
It has got
it นะคะ eighteen
eighteen.
อะไรมีสิบแปดสิบแปดสิบแปดอันสิบแปดอันคืออะไรอ่ะ ที่อยู่ในสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย
Teeth.
Teeth.
Teeth โอเค เพราะฉะนั้นมีฟันสิบแปดซี่ก็ใส่ teeth ลงไปเห็นไหมมีจำนวนแล้วนะ ต่อไป it has got one
Has got one.
โนด
nose. Good job.
โนด
Very good. มี nose หนึ่งอันนะคะ nose ต่อไป it has got six long มีหกนะคะ แล้วก็ยาวด้วย and six
Leg.
อันดับแรกอะไรยาวก่อน
Leg.
เลขเลข
เลขแล้วอะไรที่มีหกแล้วก็ใหญ่
Feet.
Feet.
ไม่ใส่ foot นะต้องเป็น feet เพราะมีหกนะคะหกเท้า ต่อไป it has got three big มีอะไรสามอันใหญ่
Eye.
Eye.
โอเค very good e y
ห้า
เติม s ด้วยนะ eyes เพราะมีมากกว่าหนึ่งนะคะ
My monster has not got
คราวนี้บอกว่าไม่มีเป็นประโยคปฏิเสธแล้วลูกไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
อะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัว h ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งตัวนี้มันไม่มีอะไรนะ
H.
ไม่มีหัวเหรอ ไม่ได้นะ
เอ็ก
ไม่มีอะไร
ห้า
hands very good don't have a hand อ่า has got hasn't got hand and ไม่มีแขนอ่าไม่มีมือแล้วไม่มีอะไรลูก
แขน Finger.
Arm.
ห้า
โอเค don't have has hasn't got hands and arm ไม่มีแขนและก็ไม่มีมือนะคะ
เออ
ได้ไหม เขาใช้อะไรบอกว่ามีลูก has got นะคะ ในการบรรยายว่ามีอวัยวะอะไรบ้างใช้ has got have got อ่ะ look can can you watch it carefully
คือน้ำอะไร
ตั้งใจดูนะคะ ตั้งใจดูนะคะ ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้บ้าง
ไม่เคยครับ
อ่ะ
หนูค่ะ
ดูดีนะคะอ่า
เลยครับ
something
มันใช่อิงปะครับ
ใช่แล้วมันก็อิน
อะไรเนี่ย
There's nothing more toxic or deadly. Eat this.
อ่า Who know what is he? ใครรู้บ้างว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไร What is he? นี่คือใคร ตัวนี้คือใคร
ไม้ครับไม้
ตัวนี้
ไม้ครับ
ไม้ very good ไหมคนตัวนี้ชื่อว่าไม้นะคะอ่า เดี๋ยวครูฝนให้ดูตรงนี้ จะขอถามพวกเรา ลองบรรยายหน่อยสิ What does he look like? What does he look like? ลักษณะเขาเป็นอย่างไร What does he look like? What does he look like? ช่วยครูฝนตอบหน่อยว่าเขามีลักษณะยังไงเขา
He has
has
he has got
จำนวนก่อน จำนวน
big eye.
one
One eye.
one
One
ขนา
One
ด
one big eye.
eye big.
one big ตามด้วยสี
Eye.
สีอะไร ตาสีอะไร
Green.
green แล้วตามด้วยคำว่าตาเลยค่ะ ก็คือ eye
Eye.
โอเค
ตาสีเขียวแต่ทำไมเขาเราเป็นสีฟ้า
ประโยคนี้ก็จะเป็น ประโยคนี้ก็จะได้ว่า he has
Has
got
got
one
One
ขนาด big
big
green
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 แล้วก็
eye.
eye.
อ่ะ มาดูค่ะ อ่านพร้อมกัน he
He has got
He has got
วัน
one
ที่
big
one big green eye.
eye.
อ่าเย้เก่งมาก มี มีขากี่ขา
ชู
สองขาครับ
Two leg.
he he อะไรลูก
He has got
Has got two
two red
ขายาวไหมขายาวไหม
สั้นครับ
สั้นเหรอว่ายาวไหมหรือว่าสั้นอ่ะสั้นใช่ป่ะอ่ะ short
Short.
short สีอะไรสีอะไร
Green.
ก็ดีครับ
Green
green แล้วก็
red.
green มีสองขาคราวนี้เติม s ไหม
เติมครับ
เติมประมาณนี้ได้ไหมลูก ได้ปะคะอ่า
ได้ครับ
สร้างคือประธานบวกด้วย has got หรือ have got ถ้าหลายคน แล้วตามด้วยจำนวน ขนาด สี แล้วก็คำนามคำนั้น โอเคไหมคะ หรือว่าอวัยวะนั่นเอง ทีมออกเป็นสองทีม ตอนนี้มีคนหนึ่งสิบห้าคน อ่ามีทั้งหมดสิบห้าคนหารครึ่งได้เท่าไหร่
สิบห้า
อีกแล้วค่ะ
สิบห้าก็ต้องเป็นเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดกับแปดอ่าทีมหนึ่งเจ็ดทีมหนึ่งแปดนะคะ โอเคเตชินปรีชาครูให้หนูครูให้หนูเลือกหนูจะอยู่ทีม A หรือทีม B คราวนี้หนูดูว่าหนูทีม A นะคะ มีทักดนัย มีธนพลสรวิทย์ จันทการ แสงดาว ชนิตาณัฐพรนะคะ ทีม A นะจำไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเธอต้องตอบในขณะทีม A ทีม B เตชินทรัพย์ภูรินัทประภาวดี เอกบวร สโรชา ขวัญฤดี นารีรัตน์เตชิน หนูอยากอยู่ที่ไหน A หรือ B เดี๋ยวทีมไหนชนะนะคะ get point from teacher ฝนนะคะ เอาคะแนนจากครูฝนไปด้วย ถ้าใครชนะนะอ่ะเกมนี้จะเป็นเกม My Monster อ่าเป็นกล่องเรียงนะคะ มีหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขยี่สิบ โดยใต้กล่องจะมีตัวของ monster อยู่ ให้แต่ละทีมช่วยกันบรรยาย monster สองประโยค ถ้าบรรยายแล้วใต้ภาพก็จะมีแต้มคะแนนให้อยู่ โอเคไหม มีแต้มคะแนนให้อยู่ทีมไหนท้ายที่สุดแล้ว มีคะแนนเยอะสุดได้คะแนนจากครูฝนไป โอเคนะอ่ะ อ่ะทีม A เริ่มที่ทีม A ค่ะ ทีม A What number do you want to choose? Number? What number? Number five or what number? Again, please. ทีม A A number five นะคะ อ่า ตัวเดียวเลย อ่า number five Brocky อ่า Brocky ลองบรรยาย Brocky หน่อยค่ะ บรรยาย Brocky หน่อย It has got it has got
Three eyes.
three eyes. Okay, next sentence. ประโยคต่อไปสองประโยคค่ะ ต่อหนึ่งตัว อ่า It has got three eyes and
It has got four four legs.
Four leg บวกสามร้อยนะคะ บวกสามร้อยโอเคค่ะ ทีม B which number? Which number?
Twelve ค่ะ
Twelve.
Twelve
เอ้ว้าว บวกห้าร้อยโดยที่ไม่ต้องตอบเลยนะคะ บวกห้าร้อยดีใจด้วย ต่อไปทีม A ค่ะ Which number? Which number? <laughs> Which number? ทีม A which number?
สิบห้าครับ
Sixteen. สิบห้า
เขาบอกสิบห้า
สิบห้านะคะ โอเคสิบห้า fifteen. ว้าว six hundred. โอเค please describe her Lottie อ่ะลองบรรยาย Lottie สิโดยใช้ she has got หรือว่า it has got ก็ได้ค่ะอ่ะลองบรรยาย Lottie สิ Lottie มีลักษณะยังไงบ้าง
It has got six hands.
Six มีอีกมีอีกที่หน้าท้องที่หน้าท้องเห็นปะ It has got
Eight hands ครับ เออ eight hands.
eight hands. โอเค next next sentence อีกประโยคนึง อีกประโยคนึง
It has got four eyes.
อ่า it has got four eyes. Very good. บวกหกร้อยทีม A นะคะ ต่อไปทีม B what number? What number? What number?
สิบหก
Sixteen. โอเค Wow, two hundred. Please describe Mike. บรรยายไมค์ซิไมค์มีลักษณะยังไง
อืม
อ่า
Got one eye.
One eye. It has got one eye. Okay, next. It has got It has got อะไรลูก
Has got a green body.
It's had
อ่า It has got a green body. Okay, get two hundred point. โอเค ต่อไปทีม A ค่ะ ทีม A ทีม A which number? Which number?
Seven.
Number seven. Okay, number seven. <laughs> One.
It has got four eyes.
Four eyes. And next, it has got
It has got
นี่เป็น ขาเป็น
two arms.
two arms. Okay, very good. นี่ค่ะ What number? What number?
One ค่ะ one
Oh, one.
One ค่ะ one
Okay,
ลบหนึ่งพันไป
sure. Number บวกห้าร้อยอ่า
เป็นไปได้กัน
please describe Lee บรรยายลีหน่อยสิ
It has got three eye
Three
Has got a two leg.
two two arm Two arm.
Two arm, two legs ได้หมดเลย โอเค five hundred for team B โอเค เดี๋ยวรอบนี้ทีมไหนชนะคะ ทีม
ทีมดีค่ะ
ทีม B ค่ะ เย
เห็น้ไหมอิ๋วเชื่อเราเรามันเก่งอะ
สรุปแล้วตาแรกทีม A ชนะใช่ไหมคะ รอบแรก คราวนี้รอบสองทีม B ชนะนะคะ เสมอกันนะคะ เสมอกัน อ่ะ โอเค ได้ไหมคะ สรุปเรื่องของ has got have got
ได้ครับ
ได้นะ ทีนี้
ได้ได้ได้
อย่าลืม อย่าลืมเมื่อกี้ ต้องกลับไปทำอะไร
นักเรียนเข้า Google Site ของครูนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มนะคะ แล้วก็
คลิกเข้าไปที่รายวิชา คลิกยังคลิกไปที่รายวิชาแล้วต้องไปหน่วยที่สามนะ
ที่
หน่วยที่สามแล้วไปตรงคำว่า my
อ๋อ
sheet อ่า ตรงใบงาน
อ๋อ
ตรงคำว่าใบงาน
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็
นุ่น
มันจะขึ้นมาหน้านี้ ถ้าเราเริ่มทำเมื่อไหร่ มันจะจับเวลา สามสิบ นาที ให้เวลา สามสิบ นาทีในการอ่านให้ละเอียดนะคะกรอกข้อมูลให้ครบนะ พอครบสามสิบ
ค่ะ
จะตัดทันที โอเค งั้นประมาณนี้นะคะ See you next time. Goodbye.
บ๊ายบายค่ะบ๊าย
บ๊าย บาย บ๊ายบาย.